มีข่าวลือว่า blackpink นั้นจะเดินทางออกจากเกาหลีใต้ไป comeback stage ที่ต่างประเทศ พร้อมกับปล่อย teaser เรียกน้ำย่อยแล้วครับ สวัสดีครับชาวจารีทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL ปล่อยออกมาแล้วครับสำหรับ teaser เพลง Shut Down ซึ่งเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลง comeback หลักในอัลบั้มเต็ม Born Pink ซึ่งเป็นเพลงแนวฮิปฮอปคลาสสิกที่มีกำหนดปล่อยอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 กันยายนเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยเพลงนี้นะครับ YG บอกว่าจะทำให้แฟนทั่วโลกนั้นถึงกับช็อกไปเลย และจะเป็น MV ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งมันจะยกระดับของอุตสาหกรรมเคป๊อปด้วยความแปลกใหม่ ตรงนี้ YG ใส่เต็มมากเลย ซึ่งนั่นแหละฮะ ก็ทำให้ใครหลายๆคนคิดว่าทำไม YG นั้นมันหน้ามันโหนกเหลือเกิน รอบที่แล้วนั้นก็ส่ง blackpink นั้นไป debut stage ที่อเมริกาที่เวทีของ MTV รอบนี้จะทำเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า และล่าสุดนะครับมี flight บินของสาวๆบินออกจากเกาหลี ทั้งเจนนี่โรเซ่และจีซูจากข่าววงในบอกว่าพวกเธอนั้นกำลังจะเดินทางบินออกจากเกาหลีภายใน 1-2 วันนี้ ซึ่ง flight บินของแต่ละคนนั้นก็มีออกมาเป็นระยะระยะไล่เลี่ยกัน แต่อีกหนึ่ง flight บินนะครับที่ทุกคนนั้นกำลังลุ้นเลยก็คือ flight บินของลิซ่าที่ยังไม่ถูกปล่อยออกมา refresh กันแล้วนั่งกันแล้วหากันแล้วก็ไม่มีหลุดออกมาเลย เพราะเรื่องแปลกๆจนเซอร์ไพรส์ก็ต้องไว้ใจ YG เขาเลยล่ะแฟนๆบางส่วนนะครับคิดว่าลิซ่านั้นอาจจะนั่ง private jet เหมือนกับที่เคยทำมา เพราะใน teaser MV เพลง Shut Down เซลีนดูจะทุ่มทุนสร้างพอสมควรขณะฉากใน teaser MV นะครับเซลีนก็มาเต็มพิกัดเรียกแบบว่าฉากเดียวคุ้มไปเลย ในส่วนของ teaser แล้วก็เพลงนั้นต้องร้องว้าวเลยทีเดียวแฟนๆนี่ร้องกรี๊ดกราดเลย แค่ intro ก็ได้กลิ่นความปังเข้ามาแล้ว และจาก teaser เนี่ยนะครับดนตรีนี้เหมือนจะใช้ไวโอลีนเป็นตัวบอกความรู้สึก เพราะตัวไวโอลีนเองนะครับถ้าคุมโทนไปทางเศร้ามันก็จะเศร้ามาก แต่ว่าความเศร้าของมันนั้นก็จะมีชั้นเชิงและก็เรื่องราว story เบาหนักตามโน้ตที่บรรเลงไป ซึ่งก็เปรียบเสมือนเส้นทางของพวกเธอนั้นที่เดินมากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ก็สาหัสสากรรจ์ชนิดที่ว่าต้องเข้าพบจิตแพทย์กันเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งเพลงนี้นะครับให้ความรู้สึกแบบจากลาเพราะตัว teaser เองมีการเชื่อมไปยังอดีต ทั้งเพลงที่เคยร้องฉาก MV ที่เคยถ่ายรวมไปถึงโซโล่ของแต่ละคนที่เด่นๆเลยก็คือฉากขับรถของโรเซ่และฉากสะพานของลิซ่าที่ถือว่าเป็นฉากหนึ่งที่แฟนๆทั่วโลกนั้นฮือฮาวาโก้ในช่วงเริ่มต้นจริงๆ ฉากนี้นะครับให้อารมณ์แบบนักสู้มากแบบว่าอย่ามาสู้กับฉันนะเห็นฉันสวยๆนิ่งๆ mood and tone สงบร่มเย็นพร้อมเข้าวัดทำบุญเบอร์นี้ถ้ามาซูนคิงอะดรีนาลีนฉันก็หลั่งพร้อมบวกผึบผับเปลี่ยนจากคนเย็นเป็นนางพญาที่พร้อมสับได้เหมือนกัน และในเพลง Shut Down นี้เองนะครับ teaser ก็มาแบบเดียวกัน ฉากเดียวกันแต่ความรู้สึกนั้น advance เข้าไปอีก จากที่เราเคยเห็นเย็นๆมันร้อนผึบผับ ตอนนี้สับแบบร้อนและก็เย็น อารมณ์ประมาณว่าฉันผ่านมาเบิดแล้ว ประสบการณ์มาสั่งสอนให้ฉันว่าอยู่ร้อนก็เป็นอยู่เย็นก็ได้ ฝนตกแดดลงหิมะผ่าน ก็ไม่ขนามือฉันหรอก เธอเคยเห็นสายตาแห่งความสิ้นหวังของฉันไหมไม่มี นี่ถ้าไม่กดหยุดเธอจะไม่เห็นแม้กระทั่งลูกตาของฉันเลย <laughs> อารมณ์เจ้าแม่เซลีน ทั้งชุดทั้งหมวกทั้งผ้าคลุมทั้งผ้าพันคอโผล่มาให้เห็นแค่ตา ก็บุญหัวแล้วค่ะ ขายหนักมาก และแน่นอนครับว่า MV นี้หลายๆคนนั้นก็คิดไปในทางเดียวกันเลยว่านี่อาจจะเป็น comeback อัลบั้มเต็มสุดท้ายของสัญญา ส่วนอัลบั้มหน้าก็อาจจะออกเป็นมินิอัลบั้มซึ่งในสิงหาปีหน้าสัญญาก็จะยุติลง ระหว่าง blackpink และก็ YG ที่ใกล้ครบสัญญา 7 ปีแล้ว ส่วนในเรื่องสัญญาในวงการอุตสาหกรรมเคป๊อปนั้นจะคุยกันก่อนเป็นปีๆเลย ว่าใครจะต่อหรือใครจะอยู่หรือใครจะไป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครจะต่อบ้างหรือไม่ต่อบ้าง แต่คอนเสิร์ต World Tour ที่กำลังจะมีถึงนี้ มันจะเป็น World Tour แห่งความทรงจำซึ่งแน่นอนว่า ARAI CHANAL หากเราได้ตั๋วมาเราจะนำมาแจกให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอน และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ